ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กับของจิ๋วกันนะคะ นี่ค่ะเป็นกล่องใส่สกุชชี่กับของจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ เปิดออกมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่โดนัทค่ะ เป็นเค้กนะคะ ราดซอสช็อกโกแลต นี้แล้วก็ต่อไปจะเป็นของจิ๋วนะคะ เป็นไอศครีมวอลค่ะ เป็นยี่ห้อต่างๆนะคะ อันนี้เป็นไอศครีมเหมือนกัน อันนี้ก็ไอศครีมค่ะ อันนี้สเวนเซ่น นี่ น่ารักไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เบเกอรี่ค่ะอัมพวา ผลไม้ของอัมพวาค่ะ ขนมไทยของอัมพวา เค้กค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้เป็น เค้กชิ้นนะคะ เย็นตาโฟค่ะ น้ำพริกปลาทู ผัดไทยห่อไข่ค่ะ อันนี้ก็ผลไม้เหมือนกันค่ะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ